ບໍ່ບອກ ເຮົາຄິດວ່າກຳລັງຍ່າງຫຼິ້ນຢູ່ຫ້າງເດ້ນີ້ ปั๊ม
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้น้องตรีก็กำลังเดินทางขึ้นเขา มุ่งหน้าไปสู่เขายายเที่ยง หรือว่าเขื่อนไฟฟ้านะคะ เขื่อนลำตะคองตอนบนนะคะ โทษทีนะคะ ถ้าตรีพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ต้อง ก่อนจะไปที่เขื่อนลำตะคอง เราก็หาที่เติมน้ำมันกันก่อน แวะปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันกันก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าการที่จะไปเขายายเที่ยงเราต้องขึ้นเขานะคะ ต้องเติมน้ำมันไว้ให้เต็มถังนะคะ จะได้กลับบ้านเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องแวะเติมที่ไหนอีกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เห็นปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ ทุกคนก็เข้าไปเติมน้ำมันกันเลยนะคะ แล้วถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้พาน้องสาวเลาะอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้นะคะ มีแค่เวลาแค่ 1 วันนะคะ เราไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างอีกนะคะ ก็วันนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองโคราชอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปเที่ยวที่เขายายเที่ยงกันก่อนนะคะ ไปดูกังหันลมนะคะ ไปหันลมแล้วก็ไปดูถนนลอยฟ้าหน้าหนาวเราจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพาน้องสาวชมบรรยากาศปั๊มน้ำ ตอนนี้เราก็ถึงปั๊มน้ำมันอยู่ที่โคราชแล้วนะคะทุกคน เนี่ยพาน้องสาวเลาะแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตามปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่นี่ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
อันนี้ปั๊มน้ำมันท่องเที่ยวโลด งามๆ เลย ເບິ່ງແມ່ນະ ພຸ້ນນະ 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 ພຸ້ນ ໄປກາງພຸ້ນ ອັນນັ້ນຮ້ານອີ່ຫຍັງ
นี่ มานี่ สิพาไปอ่านมา นี่ไปจอดแต่พุ่น เอาไปจอดแต่ อันนี้ก็จะเป็นทางห้องน้ำนะ โอ้ ทางไปห้องน้ำ ห้องน้ำชาย อันนี้แยกนะเนี่ย ปั๊มนี้จะแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง
ໄປຖ່າຍຮູບກ່ອນ ໄປຖ່າຍຮູບກ່ອນ.
อันนี้แล้วรถมันจะไปเนี่ย นี่ติ ມີຫຍັງນີ້ แอสโค
โคลา
โคราชสีคิ้ว ยินดีต้อนรับ ไปทางหน้า
ເພິ່ນຖ່າຍຢູ່.
ເອົາ ກະຢ່າງເພິ່ນນະແມ່ ອັນນັ້ນເພິ່ນນັ່ງເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ.
ບໍ່ບອກບໍ່ຮູ້ໄດ້ວ່າແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນปั๊มน้ำมันນີ້ນະ ມາບອກມາຫຼິ້ນ.
เดินไป โอ้โห
เฮ้ย คิดซะว่าตัวเองย่างอยู่ให้แบบสวนสาธารณะ
ປິ່ນໜ້າມາ ປິ່ນໜ້າມາ ຍິ້ມ. ເອີ ໄປ ຂຶ້ນໄປ. ມຸມກ້ອງໄດ້.
ດອກກະຈຽວບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ.
ຮະ?
ດອກອີ່ຫຍັງ?
ຈັກຫວາ.
ຄືດອກກະຈຽວບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ແທນທີ່ວ່າກິນໄດ້ນັ້ນນະ.
ອັນນີ້ຜັກສະເມັກຕິ <laughs> ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ໜ້າແມ່ນນະ ຄ້າຍໆຜັກສະເມັກເນາະ.
ອັນນີ້ຄ້າຍຄືດອກກະຈຽວບ້ານເຮົານັ້ນນະ.
ເອີ.
ສຸດຍອດເລີຍ. ອາຍເພິ່ນ ຈະແມ່ນວ່າບ້ານນອກ ບ້ານນອກເຄີຍເຫັນ.
ມາທ່ຽວກັນ ແມ່ນ ມີແຕ່ມາທ່ຽວ ມາທ່ຽວເບິດ ມາຍ່າງລົງ.
ພວງອັນອີ່ຫຍັງເກາະ.
ปั๊มน้ำมันบ้านเพิ่น ຄິດວ່າມັນຄິວຈອດລົດຊັ້ນດອກ. ແລ້ວເພິ່ນຈອດລົດນີ້ເສຍເງິນບໍ່ ຈອດລົດ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເສຍເດ້ລະ ຈອດຟຣີ ຫ້ອງນ້ຳກໍເຂົ້າຟຣີ.
ນີ້ ອັນເຕີມລົມຟຣີມີອີກແລ້ວ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ແມ່ນໆ ວ່າເດ້ ເພິ່ນໄປປ້ຳ ເພິ່ນໄປເຕີມ ເຫັນບໍ່? ເຫັນເພິ່ນເຕີມບໍ່? ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຈະບໍລິການແບບນີ້ແຫຼະ.
ເນາະ ມີອັນໃຫ້ເຕີມລົມຟຣີທຸກໝ່ອງອີກ. ດີເນາະ ດີເນາະ ປະເທດນີ້ ปั๊มน้ำมันແຕ່ລະໝ່ອງເພິ່ນມີບໍລິການໃຫ້ເຕີມລົມຟຣີອີກນະເວີຍ. ມີບັນຫາເລື່ອງຢາງລົດແຖວເລີຍ. ໄປ ໄປ ອາຍເພິ່ນ ຈັ່ງວ່າບ້ານນອກມາທ່ຽວ.
ເອີ ຢາກໄດ້ ເອີ.
ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ปั๊มน้ำมันหนอง โทษทีนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศปั๊มน้ำมันอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะ ตรงขวามือนั้นเพิ่นจะเป็นปั๊มสูบลมนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ปั๊มสูบลม โอ้โห บรรยากาศอยู่ที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าใครมานี่ไม่เสียดายนะคะ แถมน้ำมันก็นี่ค่ะ น้ำมันบริการตลอดนะคะ น้ำมันบริการตลอด ก็มีเซเว่น ร้านอาหารนะคะ ร้านขายกาแฟ ห้องน้ำนะคะ ฟรีนะคะ ห้องน้ำฟรี สูบลมฟรีนะคะ แล้วก็สถานที่ก็สะอาดมากๆเลยนะคะ สะอาดมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ พื้นผิวนะคะ พื้นที่จอดรถหรือว่าพื้นปั๊มน้ำมันเนี่ยไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ความสะอาดเป็นหลัก ความสะอาดจริงๆนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ใครเห็นแตมต้องปลื้ม ใครเห็นแตมต้องขอถ่ายเซลฟี่ก่อนนะคะ แล้วก็ยังเป็นสถานที่จัดสวนดอกไม้ สวนที่มีที่ให้นั่งพักนั่งเซานะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศรวมๆนะคะ ทุกคน เนี่ยก็มีสาวสวย มีร้านอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้องสาวนะคะ นี่ค่ะ ยังงงๆ แล้วก็ตะลึงๆอยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่ามาเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ที่ฝั่งไทยนี่เป็นปั๊มน้ำมันที่ใหญ่โตสะอาดสวยงาม แล้วก็วิวสวยนะคะ ประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เมารถอยู่นะคะ ยังมึนๆงงๆนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยังมึนๆงงๆอยู่นะคะ
ปั๊มน้ำมันบ้านเพิ่นสะอาดแท้สะอาดว่า ปานสวนสาธารณะ ปานย่างในสวนสาธารณะ ความสะอาดนี่บ่ให้เว้าเลย คันให้คะแนนยังเต็ม 100 ພຸ້ນแหละ หรือว่าให้เหลือ 99 บ่ เผื่อใจไว้เด้
ยังมีเผื่อไว้คะแนนหนึ่งอยู่ <laughs> ยังมีรถมาจอดหลายๆ
ບ່ອນຈອດລົດເພິ່ນກໍກວ້າງແຮງກວ້າງມາກ นึกว่าเก็บเงินค่าจอดรถซะดอก ປານຄິວລົດເນາະ. ແຕ່ຄວາມໄດ້ໃຈແມ່ນຄວາມສະອາດ ໄດ້ໃຈສຸດ ສະດວກສະບາຍທາງດ້ານເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນອີ່ຫຍັງເດ້ ທິວທັດກໍງາມ.
ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳບໍ່? ພຸ້ນຫ້ອງນ້ຳຍິງຢູ່ຟາກນັ້ນ. ปั๊ม ເຂົ້າຫຼືບໍ່ເຂົ້າ? ບໍ່ເຂົ້າກໍໄປ ລົດເຮົາຢູ່ໃສ? ໄປເຂົ້າລົດ ໄປຫາລົດພຸ້ນ.
ໄປບັດນີ້ມາປ່ຽນເຄື່ອງຢູ່ໃສ?
ກໍເອົາ ຄັນອີຫຼ້າກໍບໍ່ປ່ຽນໄປພ້ອມເລີຍ. ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳປ່ຽນໄປພ້ອມເລີຍ ໄປ. ເດ້ລົດນະ ພຸ້ນ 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 ເກືອພາລົດນະ.
แต่ว่าคิวรถกว้างหลายจนเบิ่งความกว้างงานคิวรถหลายจนซอกหารถบ่เห็น
เบิ่งรถเด้อล่ะเด้อ นั่นละ
ปั๊มน้ำมันนั้นจะยังบ่พอยังบ่อยู่อีกยังมีอีก เราดังหลายอายเพิ่น ปานห้าง ปั๊มน้ำมันอีหยังมีหม้องขายเสื้อผ้าอีก
มา
บ่บอกเฮาคิดว่ากำลังย่างเล่นอยู่ห้างนี่นี่ปั๊มน้ำมัน มันก็ถ่ายตรงนี้อ่ะ
เออ
บ้านเพื่อนนี่ปั๊มน้ำมันสุดยอดเลย ให้100 คะแนนเลย อีหยังก็มีครบหมดเลย
กินหยังบ่
ก็ได้ครับ
แล้วก็สะอาดสะอาดอีก
กินหยังบ่
เท่าไหร่นะครับ
26 บาท แป๊บนึงนะคะเอาอันกอเจียเนี่ย
บาทเดียว เส้นทางของเขานี่ครับ
ไม่มาตอนกลางนี่
น่าจะของปั๊มมันนี่มั้ง
ใช่เดี๋ยวมันขัดไปเลย ให้มันแล้วนะเขาว่า
เออ
ความนี้แหละความนี้
เนี่ยไอ้เนี่ย
แต่ไม่ได้เฮาย่างคนเดียวเขาบ่ได้ว่าเป็นปั๊มน้ำมันนี่เขาคิดว่าเฮาย่างเล่นห้าง
ไก่นุ่มๆคัดเฉพาะเนื้อแน่นเต็มๆคำชุ่มด้วยน้ำซอส
สะดวกสบายแท้ว่ามีครบเบิดทุกอย่างอยู่ทุกอย่าง
ตอนนี้ตีก็รอน้องสาวเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันภาพนะคะ อยู่ตรงถนนมิตรภาพ ตอนนี้พักหยุดรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันอยู่ที่อำเภอสีคิ้วเป็นปั๊มน้ำมันที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะวิวสวยสถานที่ ที่พักที่เช่านี่โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่ มีความสวยงามนะคะ บริการลูกค้าแล้วก็สถานที่จอดรถก็กว้างมากๆเลยนะคะ น้องสาวเห็นคิดว่าเป็นคิวรถนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบกว้างจริงๆ แล้วก็แถมปั๊มน้ำมันนี่สะอาดสะอ้านสวยงาม และการบริการก็ดีแล้วก็ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะทุกคน มีทั้งปั๊มสูบลมบริการสูบลมห้องน้ำสะอาดสวยงามนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เตรียมเดินทางขึ้นต่อที่เขายายเที่ยงนะคะ เขายายเที่ยงไปชมบรรยากาศบนภูเขาถนนลอยฟ้านะคะ แล้วก็ไปชมกังหันลมกันนะคะ ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆ หน้าหนาวนี้นี่น่าจะหนาวมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ข้างบนนั้นลมพัดแรงมากๆเลยนะคะ ก็หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตรีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ การพูด การใช้ศัพท์ภาษาของตรีอาจจะเป็นทั้งภาษาไทยภาษาลาวผสมปนเปกัน และการใช้ศัพท์ภาษาของน้องสาวตรีก็อาจจะใช้ทั้งแต่ภาษาลาวนะคะหากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามตรีใต้คลิปได้นะคะ แล้วเรื่องที่ว่าคอมเมนต์ตรี มีพี่ FC บางคนบอกว่าตรีเลือกตอบคอมเมนต์ตรีไม่ได้เลือกตอบคอมเมนต์นะคะ ก็คือตรีตอบ บางทีตรีทำงานเสร็จเรียบร้อยตัดอ้อยเสร็จนะคะตรีมาเปิดโทรศัพท์เห็นเด้งขึ้นมาตรีก็ตอบนะคะตรีไม่ได้เลือกตอบนะคะ ถ้าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครตรีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเดี๋ยวตรีจะทำคลิปเกี่ยวกับการตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะ การตอบ ตอบแบบไม่ได้ตอบรายบุคคลนะแต่ตรีจะตอบใน คลิปเลยนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ก็คลิปนี้น้องตรีก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมน้องตรีมาโดยตลอดนะคะ คลิปนี้น้องตรีก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ส่วนคลิปเที่ยวเขายายเที่ยงเป็นคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านติดตามชมได้เลยนะคะพาน้องสาวคนสวยเที่ยวทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ไปทุกที่ที่มีที่เที่ยวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเที่ยวได้ สักกี่พื้นที่นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่